ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Shadow ที วี นั่นเอง วันนี้ก็มาเล่นเกม Happy Wheel ใน part ที่สองกันอีกแล้วนะ แล้วก็มาหาเล่นด่านเล่นไปกันเพลินๆดีกว่า The Hotel ไหนลองสิเรื่องว่าจะ The Office ดีกว่า The Office แล้วกัน โอ้ โอ้ เอ้ยนี่เราตัวเล็กนี่หว่า โอ้ my god เออ โอ้ยโทรศัพท์ทับ เออเอาไม่อ่า เอ้ยแขนกูหายไปไหนข้างหนึ่งวะเนี่ย ว้าวโอ้ อ๋อนี่เราต้องใช้ step แบบ part แรกนะ ปั่นจักรยานแขนเดียวเอ้ยหนูยักษ์นี่ว่า โอ้โหท่าเท่นะแต่รู้สึกเหมือนว่าเราจะยังใช้มือปั่นจักรยานอยู่นะถุยมือแม่งขาดแล้วแต่แม่งยังปั่นจักรยานอยู่โอ้แม่งบ้าพลังจริงๆเลย ถอยเอ้ยถอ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 ย โอ้ ใช่ใช่ฉันก็ไม่คิดว่างั้นนะ เฮ้ยล่วงแล้วตึงตึง victory ชนะ อะไรของมันวะเนี่ย นี่จะนี่จะสื่อถึงอะไรเนี่ยให้กูเล่น The Hotel ดีกว่า อืม โอ้ อืมออกไปนอกห้องสักหน่อยดีกว่าน่าจะมี room service เฮ้ยโทษครับหลบหน่อยครับขอทางหน่อยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับโอ้โดดออกหน้าต่างเลย hotel โรงแรมที่ดีสุดในสิบล้านโลก เออ อืมลงลิฟต์ ตึดึงถึงแล้ว ถอยหลังถอยหลัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อน Where do you want to go อืมเออ เออจะไปที่ไหนดีวะ Restaurant Room แปดสิบสอง โอเค I want to go restaurant ฉันต้องการไปร้านอาหาร จุย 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 เอาลงดิ นี่ร้านเนี่ยอ๋อ restaurant เอง Today special soup pork pork meat เหรอ banana ice ice กล้วยน้ำแข็งอ๋อโอ้ my god กินซุปด้วย เออขอโทษครับขอทางหน่อยนะครับพอดีช่วงนี้ผมยุ่งนะครับ โอ้โทษดีครับ ขอโทษด้วย อืมออกนอกหน้าต่างเลยมันมาสองพ่อลูกจอมโหดนะครับน่าจะพักงานอยู่เอื้อขากู ขาหายเออ อาจจะบอกโอ้ my god โอเคจะไปที่ไหนต่อ อ่านอ่านแป๊บเออไม่ต้องหรอก ตอนนี้ก็มาถึง hotel แล้วโอ้ย และนี่คือวิธีการเปิดประตูของผมพังประตูแล้วก็เข้าไปเลยสวัสดี hotel ตื่นตื่น victory อะไรของมันวะเนี่ยแต่ละด่าน นี่ลองเล่นด่านนี้ดีกว่าอ่านไม่ออก อืมอะไรวะเนี่ยด่านอะไรวะ อ๋อด่านนี้นี่เองด่านอะไรวะ เอาติดติดติดแล้วโอ้กูยอมแพ้ เอาไหม Restart and go ไปเลย อ้า คราวนี้แม่งหลุดไปทางจวงเลย เอาไหม เฮ้ย เออเออช้าช้าช้าค่อยๆไป เออได้ที อืมขับบนนี้สนุกดีกว่าเอ้าหนูโทษทีเหยียบมือเหรอ เอ้าหนูโทษทีนี่ลุงไม่รู้เนี่ยว่าหนูเล่นอยู่ อ้าวนี่เราทำร้ายเด็กเนี่ยเราไม่ใช่ฆาตกรเราต้องหนีแล้ว แกไม่พ่อมดกันเหรอแต่ฉันไม่อัศวินนะโทษที ฉันจะต้องจัดการพ่อมดให้หมด เฮ้ เลิกเต้นซะ เลิกเต้น เฮ้ นี่ต้องโดดขึ้นหลังคาแล้ว แบะ จะนี่เราทำอะไรลงไปเนี่ยไม่มีใครเห็นนะโอเคกูไม่ผิด ไปเลย โอ้ไม่ นี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย ทำไมเราเป็นคนโหดร้ายอย่างนี้ โอ้ยโทษนะครับโอ้ โอ้โหดร้ายมาก อือ โอ้ยช่วงนี้ก็รู้สึกมึนๆนะนะรู้สึกเหมือนจะมีใครมาเอาหินมากระแทกหัวโอ้ อืมโอ้ยการเดินทางช่างแสนยาวไกลแต่เราจะไม่มีวันยอมใครและนี่ก็คือสำนวนที่คิดเองโอ้ใช้ได้ ยิงไปเลย โหสู้กันอย่างโหดเหี้ยมเลย โอ้โหมีการควงเนอะ ไปเลยพังประตูบุกเข้าไป อะไรนะเดี๋ยวต้องไปขี่ม้าสู้แล้วนะ ขึ้นดิขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น ถอยกลับไปตั้งหลักก่อน เอาไหม เอาหนึ่งสองสามไปเลย เฮียแม่งหนักกว่าเดิมอีก เอาไหม ทำไมมันขึ้นยากขึ้นเย็นอย่างนี้วะเนี่ย ใครเป็นคนคิดบันไดวะอยากให้กูรู้นะเว้ยกูจะตามถึงบ้านเลย โอ้มีกำแพงล่องหนอีก เฮ้ยซุปอ่า ขึ้นได้แล้วโอ้กว่าจะขึ้นได้ สิบปีแสง อืม อันนี้โอเค กดแซดงั้นเหรออืมโอเค อ๋อโอเคกดขึ้นโอเคขี่ม้าแล้วก็จับม้าสินะแล้วก็ไปลุยเลยฮี่ขอกขอกฮี่ขอกขอก เอา <laughs> สงครามนี้ฉันเป็นฝ่ายชนะ เอาเหรียญทองไปเลย เอ้ยเอาถ้วยทองไปเลย โปเกมอน น่าลองฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยถอยถอย นี่กูนี่กูเป็นโปเกมอนเหรอวะเนี่ยโอ้โห โปเกมอนมีอย่างงี้ด้วยเหรอเนี่ยไปเลยปิ้ว เอื้อ ผีกาจู้เอื้อเลิกเล่น เลิกเล่นเลยด่านนี้นะผมก็รู้สึกแปลกๆนะตั้งแต่ผมลองเล่นด่านนี้นะ มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกนะเพราะนั้นนะ ผมไปเป็นซันทางคอสดีกว่า ไปเลย โฮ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 เบะ เฮ้ยเออ อืมเรียบร้อยยังอยู่ดีใช้ได้ใช้ได้นะ อ้าวเอลฟ์เราหายไปแล้วตัวหนึ่งโดดเลย ลงตัวเป๊ะ กิ่ง โอ้โหเป็นลูกบอลเลย โอ้นั่นมันหัวใครเนี่ย ว้ายนี่มันหัวเอลฟ์นี่หว่าเปลี่ยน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  โหดร้ายโหดร้าย อืม นี่ด่านนี้ดีกว่า ไปเลยยกล้อเรานี่มาซิ่งแล้ว อ๋อนี่คือเขาจะเล่าเรื่อง Happy Wheel ให้เราฟังนะว่ามันเป็นยังไงว่ามีอะไรบ้าง ว่ามีแต่ละด่านที่น่ากลัวแค่ไหน เฮ้ยเอาแล้วไง อือ อ้อยชนะเส้นชัย เส้นชัยอยู่ข้างหน้า อีกแค่นิดเดียวแตะดิ แตะแตะเส้นชัยเดี๋ยวนี้เออ ทำไมไม่แตะมันเนี่ย เฮ้ยเลิกเล่นแม่ง ไม่เล่นละด่านนี้แม่งบ้าบอเกินไปบ้าบอมคนเล่นเลยเออนี่เราว่าเลยช่างแม่ง มันด่านอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ อืมลงลิฟต์หน่อยนะฉันคือเอนดินาโชน เอาใหม่เอาใหม่ ไปเลยเอนดินาโชน ตุงเอื้อเลิกเล่นแม่งก็ขอจบ part สองไปเท่านี้ครับแล้วก็จะมาเล่นให้ดูกันต่อมากมายกับหลายเกมนะก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ